ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในภาคเหนือที่มันเคยเกิดขึ้น คือตอนนี้เนี่ยทางชาวบ้านในพื้นที่องค์กรภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม ช่วยกันฟื้นฟูเต็มที่ จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้คลี่คลายเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงไฮซีซั่นนี้เตรียมพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้
อืม
ซึ่งตอนนี้ถ้าหากไปดูทั้งที่พักทั้งโรงแรม ยอดที่พักขึ้นมากเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะคุณผู้ชมในการไปเที่ยวที่เชียงใหม่
ครับ
ไปดูทางด้านท่านวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีการจัดประชุมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลาย
ครับ
ร่วมกับ ยี่สิบห้า ทีมแอดมินเพจของแต่ละอำเภอด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกันในจังหวัดเชียงใหม่ คือดูจากรายงานค่ะว่าทั้งสภาพอากาศเนี่ยน่าจะมีการคาดการณ์ว่าเริ่มต้นฤดูหนาวได้แล้ว ก็จะเป็นช่วงปลายสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนตุลาคมก็คือประมาณช่วงช่วงนี้แหละนะคะ
อืม
ประกอบกับททท.สำนักงานใหญ่เขามีการจัดแคมเปญเหนือพร้อมเที่ยว แอลเหนือคนละครึ่ง
อ่า
และก็แอลเหนือ
ครับ
Winter
แอลเหนือคนละครึ่งเนี่ยหลายคนเนี่ยโอ้ติดตาม
รอเลย
อืม
ว่าจะลงทะเบียน หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็รอฟังข่าวกันสักหน่อย
เป็นโครงการของททท
ใช่ค่ะก็คือ
อืม
สี่ร้อย บาทรัฐให้แล้วก็เราก็จ่าย สี่ร้อยนะคะจำกัด
อืม ครับ
หนึ่งหมื่นสิบ ในตอนนี้เบื้องต้นนะคะแต่เดี๋ยวรายละเอียดไปฟังกันอีกที
อ่าแต่ อ่า ไม่แน่นะ รัฐบาลครม.ครั้งหน้า อาจจะใจดีเพิ่มให้ก็ได้
อ่าเป็นไปได้
อ่าแต่ว่า แต่ว่าเพราะว่าตอนเนี้ยเท่าที่ผมฟังนะครับ ทางครม.เองเนี่ยมีแพ็กเกจใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าดีไซน์ของ
อืม
ของ ของที่เคาะกันมาล่าสุดเนี่ย เรื่องของกระตุ้นสิ้นปีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวกันน่าจะอีกเยอะนะคะในช่วงสิ้นปีนี้
อืม ครับ
แล้วก็เขาก็จะมีการหารือกับทางสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือด้วยนะคะ คือบอกว่าเรื่องของการฟื้นฟูหลังจากที่มีสถานการณ์น้ำท่วมค่ะคุณผู้ชม ทุกโรงแรมสามารถกลับมาเปิดให้บริการแล้วกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังคงซ่อมแซมอยู่ แต่ว่าอีกไม่นานก็น่าจะพร้อมเปิดให้บริการเต็มที่
อืม ครับ
ซึ่งช่วงเทศกาลลอยกระทงหรือว่ายี่เป็งถ้าพูดถึงเชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือเขาก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นด้วย ขณะนี้พบว่าอัตราการจองห้องพักมีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วย แต่ก็มีการคาดการณ์นะคะว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้องเร่งกระตุ้นและก็ส่งเสริมท่องเที่ยวให้มากขึ้น เพื่อเป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวในภาคเหนือค่ะ
ครับ